ตอนนี้ พามาเลาะอีกแล้วนะคะเนาะ มีข้าวจี่พร้อมเด้มีน้ำพร้อม <laughs> ตอนนี้อยู่สะพาน มุกดาหารสะหวันนะเขตนะคะ อยู่ฝั่งเมืองมุกดาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะหม้องนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดมุกดาหารค่ะซึ่งสะพานที่เฮาเห็นอยู่นี่เนาะค่ะบริเวณนี้ก็เป็นคือเป็นริมโขงแล้วก็มีสะพานเชื่อมไปสะหวันนะเขตนะคะประเทศเพื่อนบ้านเฮาคือสปป.ลาวนะคะซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะระหว่างแม่น้ำโขงเด้ประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆนะคะ อ่าหม้องนี้เนาะค่ะเป็นหม้องขายสินค้าแต่ยามมื้อแลง ของ อ่าพี่น้องมาขายเนาะค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาหลายคือกันเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้หลายเนาะค่ะเนาะ
ถนนคนเดิน
เป็นถนนคนเดินเป็นแลนด์มาร์คหม้องหนึ่งนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนเคยมาค่ะมาเบิ่งในตอนค่ำๆนะคะ ไปพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ พี่ข้าวจี่นำกัน นี่พร้อม เด้ แซ่บแซ่บลืมผัว แซ่บลืมเมีย <laughs> เนาะถึงใจผู้ชายเนาะค่ะเป็นจิ้มจุ่มนะคะอาหารขึ้นชื่อของ พี่น้อง <laughs>
มีหลายเมนูค่ะ
มีหลายเมนูว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ
หมูเนื้อทะเลบุฟเฟ่ผักลาบก้อย
มีผักมีลาบก้อยมีหลายอย่างเนาะค่ะเป็นจิ้มจุ่มเนาะค่ะหม้องนั่งก็อยู่ทางพี่เนาะค่ะเนาะ
แม่นั่งโต๊ะนั่งสาดได้
นั่งนั่งโต๊ะนั่งสาดก็ได้เนาะค่ะเนาะนี่คือหม้องนั่งจิ้มจุ่มเนาะค่ะนั่งชมวิวบรรยากาศเอ่อทางเอ่อเห็นสะพานพร้อมเนาะค่ะเนาะบรรยากาศอ่าก็ บ่บ่ร้อนเนาะค่ะเย็นสบายสบายว่าซั่นเถาะอันนี้ก็เป็นสะพานข้าม แม่น้ำโขงสะพานมิตรภาพสองนะคะ จีก็ซื้อนำเพิ่นนี่แหละข้าวจี่อยู่นี่ <laughs> ข้าวจี่ข้าวจี่โบราณ ข้าวจี่โบราณเนาะคุณยายเนาะ มีหมอกกระบกด้วยนะคะกระบอกก็มี เนื้อแดดเดียวก็มีนะคะมีหลายอย่าง พูด ควันกุน
บ่ได้บ้านข่อยเขาเอิ้นสิ้นแหง
อ่านสิ้นแห้งตัวนะ หมากกระบกควันกุนๆน้ำปันไฟไหม้พุ่น โอ้คักเนาะค่ะขายคือสิขายดีเนาะค่ะเนาะเจ้าเลยเนาะคนซื้อดีดีแซ่บไม่ได้เท่าใดค่ะสิบบาท โอ้สิบบาทนะคะ หลายอย่างหลายแนว ไม้ละสิบบาท มีปลาเผาพร้อมนะคะ หลายอย่าง
ไปยังไงคุณแต๋ว
<laughs>
เฮ็ดรายการยังอีกคะคุณ
มีสารพัดตำ ตำปลา ตำทะเล ตำหอยแครง ตำปูปลาร้า แซ่บแห้งเจ้านี่เนาะค่ะ แต่กี้ขายอยู่หลังโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้ย้ายมานี่เนาะค่ะเนาะ อ๋อ อันนี้ยำค่ะ แต่แซ่บเนาะค่ะ ราคาก็บ่แพงเนาะค่ะ มีอาหารหลากหลายเนาะ ผู้ใดอยากมาผ่อนคลายนะคะ พี่น้องทางมุกดาหารหรือว่าต่างจังหวัด ก็มาเที่ยวได้เนาะค่ะ มีอาหารของกินก็บ่แพงเท่าใด หม้องนั่ง อันนี้ก็เป็นหม้องนั่งทางยาวเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่น หม้องนั่งก็หม้องนั่งชมวิวบนบรรยากาศทางพุ่นนะคะ ก็เป็นตานั่งเนาะค่ะ บ่ร้อนค่ะ อากาศร้อนร้อนก็นอนแลงก็บ่ร้อน เพราะน้ำโขง ใกล้น้ำโขง แม่น้ำโขงนะคะ ก็บ่ร้อนเท่าใด อันนี้มีอิหยังน้อนี่ มีหลายอย่างเนาะค่ะ ส่วนมากจะเป็นจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มนะคะ อันนี้ไก่ทอด หลายอย่างหลายแนว มาเบิ่งไก่ทอด
เอาอะไรไหมคะถามได้นะคะ
ไก่ทอดมันตาแซ่บ <laughs> อ่า ไก่ทอดสองพี่น้องสาขาสาม มาอุดหนุนได้เนาะค่ะ ตรงนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็น อ่า จุด ถนนคนเดินเนาะค่ะ สะพานแม่น้ำโขงแห่งที่สองอยู่จังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ ท่านที่เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ พู้นเบิ่งมุมไกลๆนั่นนะคะ รู้สึกว่าสิ ตอนนี้ก็บ่ทันได้มืดเนาะค่ะเนาะ ตอนแลงๆ เขาเอิ้น เขาเอิ้นยามค่ำนะคะ ห้าโมงหกโมงประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ยำหอยใหญ่ <laughs> ยำหอยใหญ่ มีหลายยำนะคะ วุ้นเส้น หอยสดลวกเยอะแยะ ค่ะ จิ้มจุ่มนะคะ จิ้มจุ่มร้านพี่แหม่มนะคะ เยอะแยะค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะค่ะเนาะ ได้กินอาหาร ได้กินอาหารที่ราคาบ่สูง แล้วก็ได้เบิ่งวิวสะพานแม่น้ำโขงแห่งที่สองมุกดาหารสะหวันนะเขตพร้อมเนาะค่ะเนาะ ได้บรรยากาศแบบ เต็มๆนะคะ กินไอแม่น้ำโขงนี่สบายๆเนาะค่ะ ตอนนี้น้ำโขงก็กำลังขึ้น <laughs> เที่ยว ถนนคนเดินสะพานมุกดาหารสะหวันนะเขตแล้วนะคะเนาะเห็นแนวกินหลายอย่างหลายหม่องก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเด้อเนาะค่ะบรรยากาศก็แบบนี้ล่ะค่ะ เห็นสะพานเห็นแม่น้ำโขงแบบอากาศโล่งๆสบายๆเนาะค่ะอย่าลืมมาเที่ยวกันทุกคนเนาะค่ะเอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่สิพาพี่น้องไปเลาะทางใดติดตามกันเด้อค่ะบ๊ายบาย